คุณจะเลือกแรด หรือ Z Edition คำก็ไม่รอ สองคำก็ไม่รอ บ่นหน้าเหมือนแรดทุกวันบ่นอยู่นั่นแหละ งั้นก็จัดมันซะเลย Revo หน้าหล่อแคป Z Edition รถหล่อสายซิ่งวิ่งเน้นทำทรง นี่เลย Revo Z Edition จะเหมาะกับอะไรอีก สเกิร์ตรอบคัน สายสปอร์ต สายซิ่ง Faustino หล่อๆเท่ๆเลยนะครับ บวกกับล้อแม็กขอบ 18 นิ้วพร้อมยาง ลาย Nitto ประกอบกันสวยๆไปเลย และไม่ต้องห่วงหากจะเอาไปบรรทุกขนของก็จุได้เยอะพื้นที่เหลือๆ ว้าว ภายในกว้างขวางนั่งสบายอะไรขนาดนี้ เฟลแล บวกกับเครื่องยนต์ก็แรงทนประหยัดน้ำมัน ขับก็เงียบสบายกว่า ไอ้น้องเซลอยู่ไหน ไปจองมา ออกรถ